ก็แน่นอนครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน ขายโจ๊ก แล้วก็กาแฟนะครับอยู่ที่ อำเภอพานครับ เป็นร้านที่อยู่ในตลาดเลยเขาขายพวกโจ๊กพวกอะไรด้วย ผมก็จะนั่งกินกาแฟเชิญนั่งครับ ก็ดูครับสั่งกาแฟ เย็น แบบไทยๆ เอากาแฟกาแฟร้อนดีกว่าครับ เอาไม่ใส่น้ำตาลนะกาแฟร้อนเนี่ย
ชาร้อน
ไม่ใส่นมนะฮะ
น้ำตาลก็ไม่ใส่เหรอคะ
ครับ
คอฟฟี่เมท
ไม่ใส่
อย่างนี้เลยเหรอ
ลองอร่อยดี กินเข้มๆครับ ไข่ลวกสักสองใบก็ได้ครับ ไข่ลวกสักสองใบ สุกเอาสุกๆนิดๆนะ ไม่ไม่ไม่เหลวเกินไป ก็ กินกาแฟให้ได้บรรยากาศก็ต้องใส่ นี่ด้วยครับ ไข่ลวกด้วยครับก็ ชิมครับ
ว่าวันนี้ไม่เห็นเลยค่ะ
กาแฟของ MrHotsia ตั้งกล้องดีกว่าครับ ชุบ อ่า
แม่ ชาฮอตแก้วเหรอ ก็ชาร้อน
ของพานนี้ไม่มีตลาดแบบกลางแจ้งนะที่ชาวบ้านก็มาขายของมีไหมครับ น่าจะมีนะ
ผมไม่ใช่คนที่นี่ครับ
ครับ คนที่ไหนครับเนี่ยมาเที่ยว
มาจากสุพรรณครับ เพิ่งขับรถมาจากสงขลาครับ
โอ้ตายเลยขับยาว
มาเที่ยวมาหาน้องสาวน้องสาวทำงานอยู่ที่บริษัทฟูจิ
อ๋อ
อะไรเอาใครอ่ะ
นี่มาจากไหนกันครับ
ผมท่องเที่ยวไปเรื่อยๆนักท่องเที่ยว ถ่ายคลิปผมจะกินแล้วผมก็ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆแล้วก็ไปลงใน YouTube เที่ยวกลางแจ้ง
ครับ
ชอบท่องเที่ยว
เดี๋ยวว่าจะไปนู่นต่อแม่สายครับ
อืม ข้ามฝั่งไปพม่ามา
ว่าจะข้ามไปครับ
เคยข้ามไหมยังฮะ
เคยมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ผมไม่ใช่ชอบไปพม่า ชอบเที่ยวเมืองไทยมากกว่า
นะ
ไปเรื่อย
มันก็มีปัญหาเรื่องภาษาเรื่องอะไรด้วยแล้วก็ หลายๆอย่าง
ๆชอบมากเลย นี่มากันกี่คนครับ
คนเดียวพี่
น้ำชาครับ
ครับ เอาไข่ลวกนะ สั่งอะไรครับชาร้อน
ชาร้อน
นี่เล่มเหรอใครอะ ไล่มาน่ะ มาจ้ะ เราให้ทำ
มา เป็นไข่ลวก ครับที่อำเภอพานนะฮะ ก็ไม่เลยมากครับไข่ลวกแล้วก็ปรุง ใส่นี่ไปหน่อยครับแม็กกี้ อย่าใส่มากครับมันจะเค็ม และที่ขาดไม่ได้ก็คือพริกไทยนะครับ ก็อย่างที่บอกครับไข่ลวกนี่อย่าคนให้มันแตกแตกแล้วมันไม่อร่อย คนพอเบาๆครับ
เนี่ยนี่ใครลวกอ่ะ ลืมของเอกเลย
นะครับก็หลังจากนั้นก็ชิมครับจะชิมให้ดูนี่ครับ
สวัสดีครับ ผมอยู่ที่ร้านโจ๊กเนี่ยผมโทรหาลุงล่าสามสี่เที่ยว เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ร้านโจ๊กเนี่ยครับครับไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ เดินมาเลย ขอบคุณครับ เออฝากความคิดถึงด้วยครับครอบครัว ไปไหนก่อน
เที่ยวสะใจกับ MrHotsia ครับที่พานครับ